ทุกอย่างปัญหาแก้ได้ด้วยการใช้เงินนะครับ
I know a galaxy and I
มีปัญหาก็
for a ride.
หาหมอใช้เงินซื้อยาแดกเอาครับ
Premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling lucky,
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเรา
channel เรา
อ้วนผอมพาซิ่ง
อ้วนผอมพาซิ่งนะครับนี่โห channel เปิดตัวสับไข่นะครับหาสับไข่สับไข่
ใช่ครับ สับตะไคร้ครับสับตะไคร้
มาลองวันนี้มาลองอาหารเด็ดแถวแถวซอยประมวลนะครับผม
ว่ามวนครับ
บะหมี่ลุงแว่นนะครับโอ้โหวันนี้ ต้องพาเพื่อนๆ
หิวครับ หิวมาก
ออกนี่เอานี่บ่ายโมงนะครับอาจารย์เมื่อคืนไม่กินอะไรครับเมื่อคืนไม่กินอะไร
เนี่ยแหละครับ เมื่อคืนเหรอผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ประมาณสัก
เฮ้ย
6 โมงเย็นนะครับ จนถึงเนี่ย
2 ทุ่มคุณออกไปไหนมาเปล่าเมื่อวาน
ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไป
เฮ้ยผมเห็นคุณปิดโทรศัพท์อะไรอ่ะผมเพื่อนๆก็ทักมาถามอ๋อเหรอ
ใช่
เรื่องไม่ดีแล้วพูดไม่ได้
<laughs> อ่ะยังไงก็เดี๋ยวลองดูกันว่าบะหมี่ลุงแว่นจะเป็นไงครับ อ้าวไป
โอเคครับไป
Energy I see is written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby. Nothing's ever, ever too far. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost no more.
โอเคครับเจอเนี่ยครับ
You want me,
ร้านนี้ใจปั้มไม่คิดตังค์นะครับหมูล้วนๆ
levitating, the Milky Way.
นี่คือยังไม่กินข้าวเช้าอันมาตั้งแต่ระวัง channel วางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก่อนโควิดระบาด2563ตอนนี้ฉีดวัคซีนแล้วถึงออกมาทำว่าเรารักษาสุขภาพ หมูนุ่มมากนะครับไม่ใช่ กากหมูนี่ไฮเซ่นะครับ ช่วยซูมหน่อย คือหมอว่าคอเลสเตอรอลก็ต้องคอเลสเตอรอลนะครับยาเรามี
Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away.
นี่เป็นขวัญใจครับชาวแมสเลยนะครับทรงเรานี่จะเน้นถ้าเพื่อนๆได้ดูน่าจะเป็น สายอิ่มนะครับสายอิ่ม โอ้โห
อื้อหือ
อันนี้คืออะไรเคี้ยวหินหรือว่าอะไรครับ
อร่อยวัวตายควายลมครับบอกเลยว่า
วัว อธิบายวัวตายควายล้มหน่อยครับ
จริงๆ ต้องมาลองพิสูจน์ครับนะ
นะครับ
รสชาติจะบอกว่าถ้าใครคิดถึงโรงเรียนเก่านะครับ อารมณ์นั้นเลยคุณโดด เอ้ยไม่ได้โดดเรียน <laughs> ลืม
โอ้ โดด แสดงว่าตอนเด็กๆนี่ตั้งใจเรียนมากนะครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับก็เลิกเรียนมาแล้วมานั่งกินแบบนี้นะผมว่าได้อารมณ์มาก
เลิกเรียนมานั่งกินหรือปีนกำแพงมานั่งกิน
ก็ผมอะส่วนตัวก็มีทั้งสองครับ
อ๋อเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดีครับใช่มันเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตแล้วกันเนาะ
โหประสบการณ์เยอะนะคุณนะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวไปกินกันต่อนะครับ โอเคครับ
Come on, dance with me. I'm levitating. I believe that you're for me. I feel it in our energy. I see it's written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never.